ครับก็เขาเรียกว่า อาทิตย์นี้นะฮะพอดีลูกสาวอยากกลับเพราะว่าเดี๋ยวเขาคงจะอีกนานกว่าจะปีใหม่ก็เลยบอกว่าให้พ่อกับแม่ไปหลับนะครับเราจะไปกันที่ วนอุทยานนะครับ ชะอำนะครับ <coughs> ไปเราจะไปกันเลยครับนี่ตอนนี้สองคนก็ป่าไปละเรียบร้อย ก็ผ่านนครปฐมกำลังจะมุ่งหน้าสู่ราชบุรีนะครับไป ครับ ครับโอ้ยเนาะไปได้ยัง ลูกสาวรอ ไหนได้แล้วมั้ง ไปโอเคครับ ครับตอนนี้ก็ถึงแยกปากท่อสมุทรสงครามเร็วครับไป อีก64กิโลครับหาดชะอำครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยกหนองยาป้องนะครับแก่งกระจานแล้วครับโอ้ยผ่านตรงนี้แล้วก็ถ้าไปทางฝั่งหนองยาป้องแก่งกระจานแล้วโอ้ยมีแต่จุดกลางเต็นท์คักๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วครับนะครับนี่ ครับตอนนี้เราเลี้ยวเขาอำเภอชะอำแล้วนี่ รอยครับตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเขาวนอุทยานแห่งชาติชะอำครับนี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่กันครับ นี่อ๋อมีคนมาออกกำลังกายอยู่ ป่าในเมืองนี่ครับนี่ วนอุทยานชะอำครับ ครับนี่คือผมจะบอกนะครับว่าที่ป่าในเมืองหรือวนอุทยานชาติชะอำเนี่ยพอดีมาเจอพี่แกแล้วนะครับพี่เจ้าหน้าที่แกบอกว่าที่เนี่ยเขาค่าบริการแค่เต็นท์หลังละ30 บาทถูกไหมครับพี่
ครับถ้ารถนอนก็150 บาท
ถ้
ถ้ารถนอนอะรถตู้รถ
าเป็นรถนอนรถตู้เนี่ยก็คือคันละ150 บาทแต่
ครับ 150 บาท
ถ้าเป็นเต็นท์เป็นหลังเนี่ยหลังละ30 บาทนะครับ
ครับตอน
ครับ
หนึ่งคืนครับ
แล้วก็พี่แกไม่รับเงินสดนะครับมาต้องสแกนที่นี่ครับนี่โอเคครับ ผมตอนนี้ก็ เขาเรียกอะไร จ่ายที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังละนะครับ ที่นี่โอ้น่ารักมาก หลังละ 30 บาทครับ จะนอนกี่คนก็ได้นะครับ หลังละ 30 บาทอย่างที่บอกครับนี่ ก็บอกว่ามาทางซ้ายนะครับ มาทางนี้เสร็จปั๊บก็ให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย น่าจะใช่นะครับนี่ มีป้ายบอกอยู่นี่ครับ ปื๊ด ห้องน้ำนี่ครับลานกลางเต็นท์ครับนี่ ออกซ้ายมีมาครับอย่างน้อยเห็นรถ 2-3 คันแล้วล่ะครับมีเต็นท์อยู่นู่น 3-4 หลังแล้วล่ะครับเท่าที่เห็นนี่ ไปครับนี่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับไปเดี๋ยวผมหา ที่จอดรถแล้วก็กางเต็นท์ก่อนนะครับ คือบริเวณนะครับวนอุทยานชะอำนะครับวันนี้ก็โอ้ นะครับอันนี้ของฝรั่งนะครับเมื่อกี้ลืมไปพูดไทยหาเขาบอก speak English เราตายแล้วแต่พูดเขมรนึงเพราะว่า นะครับกลางหนานี่เลยนี่ครับโอ้ลมเย็นแผ่วครับพอดีถาม เต็นท์ของน้องที่อยู่ตรงศาลาเขาบอกมันนอนหลายคืนแล้วแต่ว่าวันเนี้ยเย็นที่สุดเลย นะครับนี่ ปึ๊บ นะครับ บริเวณห้องน้ำสะอาดครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูห้องน้ำสะอาด ฝั่งนู้นสองนะครับนี่มาใหม่อีกหนึ่งเต็นท์นี่ครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยป้ายเขานั่งนี่ หลังจากกางเต็นท์เสร็จครับเดี๋ยว <coughs> จะไปรับลูกสาวก่อนนะครับ ห้องน้ำเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยกันนี่ นะครับเดี๋ยวไปรับลูกสาวแล้วเดี๋ยวกลับมานะครับแล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับไปหาอะไรมากินกันหนาเต็นท์หรือว่าจะกินจากถนนนะครับก็ว่าเป็นทริปก็เรียกว่าเป็นทริปเสริมนั่นแหละครับก็เลย ไหนๆก็มาแล้วก็มากางเต็นท์กันนี่แล้วก็ไปรับเขานะครับรู้สึกว่าเขาทำกิจกรรมเสร็จประมาณทุ่มหนึ่ง ไปรับแล้วก็กลับมาก็ได้นอนเต็นท์ตามใจชอบโอ้ในจุดชมวิวข้างบนไปครับนี่กำลังออกจาก หนาวนอุทยานครับ มาตลาดครับเจอปลากระเบนเหมือนที่เราไปนู่นเลยนี่เที่ยวตลาดสด ครับ อันนี้อะไร ปลากระเบนแบบแรก โอ้ปลาเอาสองอย่างเลย ครับ ที่นี่เขาเรียกตลาดนัดอะไรครับนี่
ทุ่งลมจ้ะ
ตลาดนัดทุ่งลม
จ้ะ
อ๋อครับ
จะนัดใหญ่จะเป็นวันอาทิตย์กับวันพุธจ้ะวัน
อ๋อครับ
ศุกร์เสาร์อังคารจะเป็นนัดเล็กจ้ะ
ครับ ครับ โอ้ปิ้งงบครับ แปลกเอาไปสองอันแม่สองอัน
จ้ะ
สองอันมันอันนี้เนื้อปูม้ากับ
แมงดา
ไม่เป็นไรครับ
แมงดามันจะเป็นเม็ดไข่
เราเอาโอเคครับ เท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้3 ขีด 120
แล้วครับเห็นทอดมันครับ ถุงหนึ่งครับ ร้อยรับลูกสาวเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ขออนุญาตนะครับนี่คือหอพัก นะครับที่มหาลัยครับ เราจะไปที่จุดกางเต็นท์กันเลยครับซื้อของเยอะแยะมาให้ลูกสาวแล้วไปรับลูกสาวเรียบร้อยครับกลับมาเนี่ยอากาศ ลมมาครับอากาศคนละเรื่องนุ่นป่าห่มผาแล้วครับนู่น เป็นไงป้าหนาวนี่ นู่นครับดูป่าห่มผาเลย โอ้โหเราจะกินอาหารกัน อันนี้ว่าที่พยาบาลน้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะกลับพอมีงานด้วยช่วงบ่าย นะครับอ่ะ ครับผมนุ่นป่ากำลังเข้าไปจัดข้างในเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศลากูน่า KN ข้างในครับว่ามันกว้างแค่ไหน ดูครับนี่ นอน 4-5 คนนี่สบายสบายเรียบร้อยยังครับอ่ะ ฮะ เรียบร้อยแล้วครับนี่ ไฟข้างในเตรียมพัดลมมานะครับแต่คงไม่ได้ใช้หรอกวันนี้ป่าหนาวแล้วครับ ครับตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วโอ้ดูป่าหนาว <laughs> เดี๋ยวจะให้ลูกสาวเช็คนะครับว่า อากาศตอนนี้มัน กี่องศานะครับแต่ผมก็ว่าโอเคอากาศเย็นเลยเอาง่ายๆกางเต็นท์ไม่มีเหงื่อเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ไม่ได้ทำครับแต่ว่าช่วงรอรับลูกสาวที่บอกครับแวะตลาดอะไรนะลูกสาว
ทุ่งลม
ตลาดทุ่งลมนะครับอาหารถือว่าโอ้โหไม่แพงเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย40 บาทครับเนี่ย จริงๆมันเขียนไว้ว่า8 ชิ้น 20ครับแต่อีนางน้อยคนขายนะสงสัยจะอยากละขายบอกหมดนี้40ว่ะก็ลำเลยแล้ว นะครับอันนี้ ปลากระเบนทอดเนี่ย ครับนี่ยำของปลาอันนั้นอะไรนะแม่ดูหน้าตาสิ
ห่อหมก
ดูครับนี่ห่อหมกแมงดาครับแมงดาห่อหมกไข่แมงดา
ไข่แมงดาแล้วก็ห่อหมกปู
ห่อหมกปูครับนี่ นะครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเด้อนะครับ ประมาณนี้ครับเต็นท์ทางนู้นสองหลังโอ้ได้ยินเสียงลมไหมครับนี่ ครับอากาศลูกสาวบอกว่าตอนเนี้ย อากาศมัน25 องศาครับอากาศกำลังดีแต่ว่าลมมาทำให้หนาวแต่ว่าพอหลังจากนั้นมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตี 5 21 องศาแล้วประมาณ7 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้าพวกนี้ลูกสาวบอกว่า20 องศาครับโอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ ครับกินมา ลมครับนี่ดูป่าหนางี้เลย
ห่อหมกปิ้ง
ห่อหมกปิ้งไหนดูสิ
ไข่แมงดา
ไข่แมงดาอ่ะ อ่ะ ลูกสาวกินอะไร
กินแหนม
โอ้นี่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 นะของอร่อยเอามา เขาเลือกกินแหนม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แหนมตุ้ม
ข้าวเหนียวดูครับ
หอมตุ้มจิ๋ว
กระติบข้าวเหนียวหน่อยๆครับนี่ ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ครับ ก็นั่งหันหน้าไปหา ตรงข้างหน้านี่เป็นสระน้ำนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำครับ ก็โอเค ป้ากับลูกสาวไปอาบน้ำแล้วนะครับ หนาวๆครับ แต่ก็ต้องอาบครับ อาบแล้วมันอุ่นนะครับ แต่ว่าอากาศดีมากๆเลยครับ แต่เข้าไปในเต็นท์แล้วอุ่นเลย แต่อยู่ข้างนอกนี่ลมหนาวครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ ลุงก็จะไปอาบน้ำแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่กินอาหารเย็นนั่งคุยกับลูกสาวนะครับ สามพ่อแม่ลูกครับ ผมจะรีวิวห้องน้ำให้ดูครับ ครับ ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นผู้ชายครับ นี่ ให้ดูห้องน้ำครับ นี่คืออ่างล้างหน้าครับ ห้องน้ำที่นี่ถือว่าโอเคเลยครับ ดูห้องอาบน้ำครับ ห้องอาบน้ำนี่มีประตูเลยนะครับ มีต้องถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าเปลี่ยนครับนี่ ครับ ดูครับ ผมถอดรองเท้าเดินเลย ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีโถฉี่ครับ อยู่ขวามือ ห้องอาบน้ำจะมีสองห้องครับนี่ มีฝักบัวนะครับ เมื่อกี้ลุงมาอาบ มีฝักบัว มีราวแขวน มีที่วางสบู่หมดเลยนะครับ ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องครับ ฝั่งละสี่นะครับ ทั้งชายทั้งหญิงครับ ห้องน้ำเหมือนกันเลยนะครับ ก็มีสายฉีด มีชักโครก โอ้ ถือว่าห้องน้ำที่นี้สะอาดมากครับ นะครับ ครับ สองแม่ลูกก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะนั่งคุยกันจักพักครับ ก็จะเข้านอนละ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม Good night สวัสดียามเช้าครับ 6 โมงกว่าครับ จริงๆ ตื่นมาเมื่อช่วงจักเกือบๆ 6 โมง ตี 5 ครึ่ง กับเสียงนกอู้ปลุกแซวสะ แต่ก็ฟื้นได้อีก เมื่อคืนนอนดึกครับ ครับ อากาศกำลังหนาวไปครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน คนสวย ลูกสาวยังไม่ตื่นเลย แต่ป้าไปเข้าห้องน้ำแล้วครับ ยามเช้าที่วนอุทยานชะอำครับ เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ เสียงน้ำ โอ้ ไม่ใช่เสียงน้ำ เสียงป๋าบ้วนหมดคืนคือกันนี่ นี่ต้องมีป๋าใหญ่นะครับนี่ ผมดูละ เสียงป๋าบ้วนบุ๊บบุ๊บบุ๊บ แต่เมื่อเช้า โอ้โห นกมา ครับ นี่คือบรรยากาศครับ นู้นห้องน้ำครับ นู้นรถบัสที่บอกมาเมื่อคืน ของพี่หลังนู้นนี่มาจากสุพรรณครับ นี่คือบริเวณครับ นะครับ มีลานออกกำลังกายนะครับ แบ่งเป็นโซนดี นี่คือโซน เขาเรียกว่า จุดกางเต็นท์นะครับ นู่นฝั่งนู่นก็เป็นที่ออกกำลังกาย มีที่เดิน เดี๋ยวจะไปดูวิวบรรยากาศกันครับ ครับนี่ โอ้ มีนกกระยางมาครับนี่ พอจะผัก นี่ครับ อู้ เพียบเลย นู่นครับ นกกระยางมา โอ้โห นู่นดูวิ่งเล่นกัน ทีแรกผมคิดว่านี่ โอ้โห นี่อุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับนี่ หมุดดาวเทียม 2566 อส 438 ครับ โอ้โห ป่าเปลี่ยนชุดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศไปเดินออกกำลังกายกันพร้อมยัง โอเค ครับนี่ โอ้ อ่างนะครับ ที่ล้างจานเพียงพอเลยครับ บอกได้เลย ซิงค์สเตนเลสสะอาดครับนี่ นี่คือจุดล้างจานครับ ตอนนี้ลุงก็เริ่มมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ จุดกางเต็นท์ละนะครับ นี่ก็คือน่าจะขึ้นไปดูวิวครับนะครับ ตอนนี้ก็มาดูก็จะมีนะครับป้ายบอกมีอะไรมั่งนะครับ ตรงไปก็เป็นห้องน้ำกับเส้นทางวิ่ง ขวามือก็มีบ้านพักรับรองนะครับ อาคารค่ายเยาวชนหญิงนะครับ ตรงไปก็ห้องประชุมสัมมนาอาคารพักเยาวชนนะครับ แล้วก็ซ้ายมือวีก็เป็นลานกางเต็นท์ที่ถ่ายให้เห็นเมื่อกี้นะครับ ที่ทำการอุทยานทั้งหมดเลยครับนี่ สวยครับ ที่นี่ถือว่าสะอาดนะครับ บ้านพักมีหมดเลยนะครับ ติดต่อได้นะครับ ราคาอุทยานด้วยครับ ครับนี่ตอนนี้ลุงก็เดินมาแล้วนะครับ นู่นฝั่งนู่นคือจุดกางเต็นท์นู่นนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาให้ดูบรรยากาศที่เป็นคลองนะครับ เป็นทางน้ำนะครับถือว่าทำได้ดีมากครับ นู่นก็มีสนามตะกร้อ นู่นครับ ประชาชนก็เริ่มมาออกกำลังกายกันละ เห็นนี่ห้องน้ำข้างหน้า ตรงนี้ป้ายเขียนว่าลานกางเต็นท์นะครับ สงสัยนะครับ นู่นน่าจะตรงข้ามกันเป็นลานกางเต็นท์อีกครับ ครับผมก็ครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมสำหรับสายแคมป์นะครับ หรือว่าถ้าอากาศเย็นๆอย่างเมื่อคืนนี่สบายเลยครับเนี่ย ทางเดินนะครับ สะดวกครับ ทางเดินถือว่าใช้ได้เลยแหละครับ ครับ สถานที่ที่ทำให้ถือว่าสุดยอดเลยครับ นู่นครับ เดี๋ยวลุงจะเดินออกไปนู่น ครับนี่ บริเวณตรงข้าม กับจุดกางเต็นท์ก็เป็นลานออกกำลังกายครับ ตอนนี้ลุงกำลังมานั่งออกกำลังกาย ป้ากำลังเดินมานู่นนะครับนี่คือ นะครับ ครับนี่มาอีกมุมหนึ่งให้เห็นนะครับนี่ ก็มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มุมสวยๆให้เห็นมุมกว้างๆอีกด้านหนึ่งครับ อ๋อนี่ป้ากำลังเดินมาครับนี่ เห็นมุมกว้างๆครับโอ้โหพอดีเลย นู่นป้าเขากำลังเดินมา กำลังออกกำลังกายเลย โอ้ ครับนี่ ไปเดี๋ยวจะเดินขำไปตรงนี้ไปดูกันนี่ ครับ ครับขึ้นมาแล้วครับนี่ ยิบไปเชียวโห บริเวณตรงนี้คือสถานีบีนะครับ ขวามือของ ผมเนี่ยคือเส้นทางเดินวิ่งระยะ 1,160 เมตรครับ นี่ครับ สำหรับคนที่มาออกกำลังกายนะครับเนี่ยนอกจาก จุดบริเวณที่ให้เดินให้วิ่งแล้วนี่มีตรงนี้ครับ1 กิโลกว่าๆครับ ให้เดินไปกลับนี่ถ้าทำได้ก็คือ2 กิโลเลยครับนี่ นะครับนี่ ลุงคำมาตรงนี้แหละนะครับนู่น ป้าก็ยืนออกกำลังกายตรงนั้นครับ โอ้มากางเต็นท์ที่นี่นี่นอกจากได้ ดูวิวบรรยากาศนี่ฟังเสียงนกดูนกเซตนี่ได้ออกกำลังกายครับกับวิวสวยๆนะครับนี่ นู่นครับ จุดกางเต็นท์นะครับ ก็มีพ่อลูกนะครับ มาเพิ่มเมื่อกี้นู่นนะครับ เตรียมเก้าอี้แคมปิ้งลงละ นะครับ เราจะเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าครับนู่นครับเต็นท์นู่นนะครับนู่นที่เก้าอี้สีดำ นะครับนู่น ให้ดูดอกบัวสวยๆครับ ครับดอกบัวบาน ดอกบัวอันสวยงาม ถ่ายดอกไม้ครับสวยๆ ฟ้าโอ้ เอามาทำไมกำลังถ่ายดอกไม้ นี่ หลังจากที่มาออกกำลังกายมาถ่ายรูปกันไปเดินกันแล้ว ครับนี่ ลุงกับป้าเดิน ถือว่าที่นี่สวยไหมอ่ะถามก่อน ถือว่าที่นี่ใช้ได้ไหม นะครับ เป็นลานกางเต็นท์เป็นที่ออกกำลังกายฮะมา เร็ว เนี่ยครับ สะอาดใช้ได้เลยนะครับ พอทักว่าอ้วนเท่านั้นแหละ วิ่งมิ้นประมาณ นู้นครับนู่นถนนข้างหน้านี่คือถนนหลักเลย นะครับ ที่จะไปชะอำนะครับ ไปหัวหินอะไรพวกนั้นแหละครับ มีทางไปทางนี้หมด ออกกำลังกายนะครับ ป้ากำลังทำกาแฟยามเช้าครับ เมื่อกี้ช่วยนะครับ นี่คือมิตรภาพสายแคมป์ เราเพิ่งเจอกันครับนี่ กับน้องเล็กครับ มากับลูกสาวสองคนนะครับ ยามเช้านี่ครับ กาแฟกับมิตรภาพใหม่นู่น ผมแอบชอบเต็นท์กับทาร์ปหลังนู้นแล้วสิ โมบิเนี่ยครับ อากาศเย็นๆ ยามเช้าครับนี่ ฟืดครับ โอ้ ดูลมครับนี่ โอ้โห ลมมาเพิ่มอีกครับ สมาชิกนู่น อาหารเช้าครับที่บอกว่าเมื่อคืนป้าอุ่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ลูกสาวยังไม่ตื่นเลย ครับ ตอนนี้ก็เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ตอนกลับก็ให้ป้ากลับครับ EP นี้ครับ ที่วนอุทยานนะครับ ชะอำครับ ลุงโต้งพาทัวร์ครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ EP นี้ครับ นะครับ เดี๋ยวป้าจะเป็นคนขับครับ EP นี้ครับ สวัสดีครับ นะครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปครับ